สวัสดีครับผมแก๊สครับวันนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของการ มิ้วหนังหน้ากระเดื่องกลองให้ฟังกันนะครับสำหรับใครที่แบบอยากจะได้ไอเดียเอาไปใช้นะครับปรับกันในเรื่องของการ มิ้วหนังกระเดื่องนะครับว่าเราจะยัดยังไงดีแบบไหนดีนะครับเดี๋ยวผมมาทำให้ดูนะครับก่อนอื่นผมจะถอดตัวของหน้าหนังกระเดื่องออกมาก่อนนะครับ โอเคเราเอาหนังหน้ากระเดื่องออกมาแล้วด้านในก็จะเป็น เชลฟ์กระเดื่องล้วนๆเลยนะครับอันนี้เป็นเชลฟ์ของซาคาเอะนะครับรุ่นไทโรจีนะครับวิธีแรกนะครับก็คือผมจะ เอาหมอนนะครับที่เป็นหมอนเล็กๆนะครับที่เอาหมอนแบบ รองนั่งอะไรเงี้ยเอามาวางไว้นะครับ อ่าแค่นี้เอาจริงๆแค่นี้คือได้แล้วนะครับ แต่ว่าเราพยายามที่จะมิ้วไอ้ตัวเนี้ยตัวขอบของตัว ตรงเนี้ยให้มันเข้าไปชิดกับหนังกระเดื่องหน่อยนะครับ ให้มันโดนหนังกระเดื่องนะครับอันเนี้ยคือ ได้แล้วสำหรับผมนะครับหรือวิธีที่ผมนิยมทำนะครับ ช่วงนี้คือทำวิธีนี้บ่อยมากนะครับเพราะว่ามันให้เสียงที่ โอเคเลยนะครับก็คือ เอาผ้ามาแบบนี้แหละนะครับแล้วก็มาม้วนให้มันเป็นวงกลมเห็นไหมพับให้เป็นวงกลมนะครับ แล้วตรงนี้เราก็มัดด้วย หนังยางนะครับ สองข้างเลย นะครับก็ลักษณะก็จะเป็นวงกลมเสร็จปุ๊บ เราก็ค่อยๆเอาเข้าไปวางเลยนะครับ วางประมาณนี้ แค่นี้เลยนะครับก็คือมันจะทำให้ตัวของเชลฟ์เนี่ย ยังมีพื้นที่เยอะมากๆประมาณนึงอยู่นะครับจากนั้นเราก็สามารถที่จะไมกิ้งได้นะครับ ตรงนี้ไมกิ้งได้แล้วเสียงอ่ะ ดีด้วยนะต้องลองเอาไปใช้ดูนะเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะใช้นะฮะหรือว่า จะไปเอาอันนี้มาก็ได้นะที่เป็นแบบ ฟองน้ำรังไข่เอามาวางนะครับวางประมาณนี้ ก็ได้เช่นกันนะฮะแต่อย่าลืมนะครับเวลาที่เราวางเนี่ย ให้เราวางเข้าไปชิดกับหน้าหนังกระเดื่องหน่อยนะครับ ให้มันแตะกันอะให้มันแตะหนังกระเดื่องหน่อยนะครับ อ่าประมาณนี้ นี่ ตรงนี้ถ้ากลัวหลุดนี่ก็เอาอะไรมาแปะก็ได้นะครับแต่ของผมมันไม่หลุดนะก็ประมาณนี้นะครับ ก็วันนี้แชร์ประมาณนี้ครับวิธีมิ้วหน้าหนังกระเดื่องในห้องอัดของผมนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ